สอนให้หมดไม่คิดค่าใช้จ่ายวันเดียวการันตี คุณเป็นแน่นอนและอร่อยด้วยว่าข้าวนะครับความอร่อยของข้าวส่วนผสมของข้าวมันมีสูตรผสมครับ มึงออกจากงานงานตรงนี้แล้วมึงจะไปทำอะไรมึงจะทำอะไรได้เป็นอย่างมึง
หลังจากเรียนจบการศึกษาไม่ว่าวุฒิไหนก็ตาม วัยรุ่นหลายๆคนก็อยากจะสมัครทำงานในบริษัทหรือหน่วยงานราชการในตำแหน่งที่ดีและมีรายได้เยอะๆ เพื่อไว้สร้างฐานะของตัวเองและดูแลครอบครัวได้ในอนาคต หลายคนมีความฝันแบบนั้น ในปี 2544 บังการหรือนายเสริมศักดิ์ผิดชอบก็เป็นวัยรุ่นทั่วๆไปคนหนึ่งที่คิดแบบนั้นเช่นกัน บังการมีโอกาสได้เข้าไปทำงานที่กรมทางหลวงถึงจะเป็นแค่ตำแหน่งลูกจ้างโครงการออกหน่วยตรวจสอบวัสดุหานทางเกือบทุกจังหวัดในภาคใต้ แต่บังการก็ภาคภูมิใจในตำแหน่งนี้ ด้วยวุฒิแค่ปวช.บังการได้ทำงานอยู่ที่กรมทางหลวง 18 ปี มีความรู้สึกว่าอิ่มตัวกับงานที่ทำอยู่ ใน1ปีได้กลับไปหาลูกแค่4ครั้ง เมื่อถึงจุดอิ่มตัวของงานที่ทำอยู่ บังก็เลยอยากจะกลับมาอยู่บ้านที่นครศรีธรรมราชซึ่งมีแม่และก็ลูกสาวอาศัยอยู่ที่นั่น
เริ่มอิ่มตัวกับงานที่ทำครับเพราะ เราเร่ร่อนเดินทางไปเรื่อยครับ ปีนึงได้กลับบ้านไม่เกิน4 ครั้ง แต่ตอนนี้เราไม่มีลูกไม่มีครอบครัวเราก็อยู่ได้ถึงเงินเดือนเราจะดี งานสบายอย่างเดียวคือกลับมาอยู่กับลูกก่อนแล้วค่อยว่ากัน
เมื่อกลับมาอยู่บ้านก็เริ่มต้นจากการขายน้ำมะพร้าวแถวแถวโรงพยาบาลมหาราช บางบอกว่าขายดีมากแต่สู้ราคาต้นทุนไม่ไหวรับซื้อมะพร้าวมาลูกละ12 บาท บางต้องขายให้ได้2ถุงต่อน้ำมะพร้าว1ลูกถึงจะอยู่ได้ เลยต้องหยุดขายน้ำมะพร้าว หลังจากนั้นก็เปลี่ยนมาขายทุเรียนแต่ก็ไปไม่รอดอีกครั้งเนื่องจากขาดความรู้และไม่มีประสบการณ์ไปได้ทุเรียนอ่อนมาขายผลสุดท้ายก็เจ๊งอีกครั้ง
เริ่มแรกก็ขายน้ำมะพร้าวหน้าโรงพยาบาลมหาราชขายดีนะแต่สู้ต้นทุนไม่ไหวผมไปรับมา ลูกละ12 บาทแล้วผมมาขายลูกหนึ่งผมต้องทำให้ได้2 ถุง ขายทุเรียนลงทุน 20,000 เจ๊งไปได้ทุเรียนอ่อนมาเจ๊งเลยครับเพราะเราไม่มีความรู้ตรงนั้นไง
เมื่อขายมะพร้าวก็ไปไม่รอด ทุเรียนก็เจ๊ง บังก็เลยนึกถึงเพื่อนที่รู้ใจท่านหนึ่งซึ่ง มีอาชีพขายซูชิอยู่ที่จังหวัดภูเก็ต ขายดีมากๆก็เลยคิดจะขายซูชิขึ้นมาจึงติดต่อไปหาเพื่อนเพื่อขอสูตรการทำซูชิเพื่อมาขายที่จังหวัดนครศรีธรรมราช พอเพื่อนให้สูตรมาบังการก็เลยลองทำครั้งแรก200ชิ้นแต่ผลสุดท้าย ขายได้ไม่ถึง100ชิ้น ไม่มีใครสนใจซูชิของบังการเลย
ของสูตรเป็นเพื่อนที่รู้ใจเขาขายอยู่ที่ภูเก็ตไงก็อยากจะลองขายดูที่นครนะครับก็เลยขอสูตรเข้ามาแล้วก็มาลองทำดู <laughs> ทำครั้งแรก200ชิ้นขายอยู่หน้าโรงพยาบาลขายไม่ได้สัก100ชิ้นครับ มันอาจจะว่าเรามันหน้าใหม่เกี่ยวกับ ของแบบนี้ด้วยพร้อมกับหน้าตาของเราบุคลิกของเรามันน่าจะมาทำของอย่างนี้ได้ไงเหมือนกับว่าเขาคิดว่าเรารับเข้ามาลูกค้าบางคนมาถามซื้อเขาว่ารับเข้ามาเหรอ รับมาชิ้นละเท่าไหร่ผมบอกไม่ครับผมทำเอง
หลังจากนั้นบังก็ได้ปรับเปลี่ยนวิธีการขายใหม่ ด้วยการเพิ่มปริมาณแต่ละชิ้นให้มากกว่าปกติเพิ่มหน้าซูชิให้มากขึ้นหลากหลายขึ้นขายชิ้นละ5 บาทเท่าเดิม และบังก็ได้นำวัตถุดิบมาทำซูชิกันแบบสดๆในตลาดเพื่อให้ลูกค้าได้เห็นและเชื่อมั่นในกระบวนการผลิตจนได้รับขนานนามว่าซูชิทรงโจร
จากที่ว่าเราต้องการกำไรเยอะๆแต่กำไรมันไม่ได้เราก็ต้อง มาปรับเปลี่ยนวิธีการขายใหม่ไงครับ อย่างเช่นเราทำชิ้นประมาณเพื่อน เท่าเพื่อนหน้าเหมือนเพื่อน แล้วก็เปลี่ยน ให้มันดูใหญ่กว่าเพื่อนโตกว่าของเพื่อน หน้าให้มันเยอะๆเนี่ยครับชิ้น5 บาท
หลังจากที่บังปรับเปลี่ยนวิธีการทำก็เริ่มขายดีมากขึ้นเรื่อยๆลูกค้าติดใจถึงขั้นซื้อซ้ำกันแทบทุกวัน ลูกค้าบางรายซื้อไปให้ลูกพาไปขายต่อที่โรงเรียนก็มี
ก็ดีขึ้นเยอะครับมาขายในตลาด ก็ประมาณวันละ700ชิ้นครับตอนนี้
บางบอกว่าเคล็ดลับความอร่อยของซูชิที่ร้านก็คือข้าว มันมีสูตรผสมอยู่เพราะหน้าซูชิจะคล้ายๆกันทั้งหมดทุกร้านแต่ข้าวทำไม่เหมือนกัน
ความอร่อยของข้าวครับ ตัวข้าวครับ
ยังไงครับข้าวของบางเป็นยังไง
ตัวข้าวนะครับความอร่อยของข้าวส่วนผสมของข้าวมันมีสูตรผสมครับ
แล้วลูกค้ามันเป็นยังไงครับบอกได้ไหมบอกเล็กน้อยได้ไหม
บอกสูตรไม่ได้ครับ
เหรอ
ครับผมบอกสูตรไม่ได้เลยข้าวนี้
ความอร่อยมันอยู่ที่ข้าวใช่ไหมครับ
อยู่ที่ข้าวครับ
อ๋อ
เพราะหน้าซูชิ จะเหมือนกันทุกร้านครับ ซูชิไม่มีคำว่าผิดเอาหน้าอะไรมาใส่อาศัยอะไรมาใส่ก็ได้ แต่ให้มันข้าวมันอร่อยกินกับข้าวแล้วมันเข้ากัน เพื่อนน้องๆพี่ๆที่ กลับมาอยู่บ้าน อยากจะมีกิจการเป็นของตัวเองอย่างเนี้ย ติดต่อผมมาได้นะอย่าท้อ ผมช่วย ผมไม่ต้องไปเรียนสำหรับผมนะ ไม่เคยไปเสียตังค์เกี่ยวกับซูชิไม่เคยไปเสียตังค์ซื้อสูตรของเขา และ ผมมีความรู้ตรงนี้ ผมสามารถให้โดยที่ผมไม่มี สิ่งตอบแทนอะไรให้จากใจ อย่าท้อมาโทรมาติดต่อผมได้เลยใครอยากขายของใจรักอยากมีงานอิสระเป็นของตัวเอง เบอร์โทรผมก็ 098-850-8462 บังการ โทรมาได้ตลอดถ้าอยากจะมีอาชีพเป็นของตัวเอง แต่ขออย่างเดียวว่าเป็นคนต่างอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช สอนให้หมดไม่คิดค่าใช้จ่ายวันเดียวการันตี คุณเป็นแน่นอนและอร่อยด้วย ในเมืองผมจะไม่สอนในเขตตำบลในเมืองนะในเขตเทศบาลติดต่อเป็นตัวแทนขายได้ผมจะทำส่งให้ แต่ไม่สอนครับ ไม่สอน <laughs> ไว้เอาไว้ อนาคตข้างหน้าอะไรมันก็บอกไม่ได้ มึงออกจากงานงานตรงนี้แล้วมึงจะไปทำอะไรมึงจะทำอะไรได้เป็นอย่างมึง อยากจะฝากคนที่ท้อ กับคำดูถูกของคุณอย่าไปท้อ จริงนั่นแหละเขาดูเราถูกแล้ว แต่ถ้าเราทำในสิ่งที่เรารัก มันจะไปได้ขนาดไหนเราก็ต้องทำ เพราะคำดูถูกของเขาเราต้องทำให้ได้เราต้องเดินไปข้างหน้าเราจะถอยหลังกลับไปหา อยากกลับไปหาคำคำนั้น ให้เขามองอ๋อคำที่คุณดูถูกเนี่ยคุณมองถูกแล้วแต่มันเป็นตรงกันข้ามกับ สิ่งที่คุณคิดไว้ สู้กับชีวิตของเรามันต้องเดินต่อไปครับอย่าถอย แต่ทุกวันนี้ผมอยู่ได้ครับเนี่ยผมมีกิจการทุกอย่าง เปิดร้านถึงจะเป็นร้านเล็กๆแต่ก็สามารถดูแลลูก ดูแลครอบครัวได้ อิสระ ก็มากกว่าอยากทำอะไรก็ทำได้ ก็สุดท้ายก็ฝากร้านด้วยนะครับซูชิมิสเตอร์บูซูชิทรงโจร ขาย ตลาดนัดโกด้ง ทุกวันจันทร์พุธศุกร์ แต่ร้านจะไม่อยู่ประจำที่นะครับ ร้านต้อง ถ้าคนอยากจะกินจริงๆก็ต้องเดินหาแต่มาแน่นอนมาทุกวัน ก็เบอร์โทร 098-850-8462 ครับ โทรมาได้ครับบังการ รับ ช่วยเหลือทุกคนครับที่อยากจะขายของ กับเกี่ยวกับซูชิอยากทำเป็น สอนให้ครับติดต่อมาได้ ขอบคุณครับผมดีครับ ฝากร้านด้วยครับผม